สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ช่องทาง YouTube รถแห่พิษณุสาวนะครับผม วันนี้อยู่เช่นเคยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ระเวิ่กระวึนอินดี้Channel นะครับ วันนี้ผมมาซอยจุ ที่อ่างห้วยทรายนะครับ มาซอยจุที่อ่างห้วยทรายนะครับ ก็มีเนื้อมีอะไรมาเตรียม ไว้รอแล้ว ตอนนี้ก็นัดน้องนะครับ อาจารย์ตะวัน อะไรจินนอก็อาจารย์วุฒิรู้จักหมาอย่างนี้จักถึงไหนแล้วครับนี่ นะครับ ไม่รู้ว่าถึงไหนแล้วครับ ก็นัด ดูเวลาแล้วก็ ตอนนี้จักโมงแล้วนี่ ตอนนี้ก็บ่าย 2กว่าแล้วครับ ยังไม่มาเลย ไม่เสียงมาเลยเนี่ย โหมาแล้วครับ วันนี้ หมาอย่างเท่ <laughs>
อะไรอะครับ
สุดยอดไปเลย
มาอะไรอะครับ
โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลย แต่หน่อยติดไม้หน่อย
อ๋ออันนี้ให้มาทำอะไรเนี่ย
โอ้ พี่มาพามาซอยจุ
โอ้ยโอ้ รถแรงอะ
รถเหลืองรถใครครับนี่
เนี่ยรถดีเจวุฒิเขาครับ
โอ
ค้รับ ยืนหนึ่งนั่นแหละยืนหนึ่งนั่นแหละ
อีกขาหนึ่งเหรอ <laughs> อีกขาหนึ่งครับ นะครับอันนี้
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ อันนี้ก็มา แดกสายจุกของพี่ตั้มเขา
วันนี้นัดกันนัดตั้งแต่บ่าย 2มาบ่าย 2:30
บ่าย 2:30
โอ้จะไปไหนว่าจะไปแว่นหนึ่งไง อันนี้ครับอันนี้ดีเจวุฒิครับผมดีเจวุฒิจานวุฒิรถแห่เอกชัยนะครับอันนี้จานตะวันเอเลจินอร์ครับผม
ครับ วันนี้ มีอะไรเด็ดๆพี่
วันนี้พามาซอยจุ
ซอยจุเนี่ย
มา
ไหนนะก็ว่าไหนต้องมีไอ้หมอนวดมาเนี่ย
หมอนวดไม่ว่างหมอนวดผัวกระทืบเมื่อวาน
ผัวกระทืบ
มา
ชื่ออะไรนะอีอะไรนะ
ฮะ
อี
นะครับเนาะวันนี้ผมมาพามาซอยจุนั่งเลยครับจาน
ซอยจุแปลว่าอะไร ซอยจุแปลว่าอะไรครับ
เจออย่างพีทปงล้างแกก็จะบอกว่าซอยเบาๆนะครับซอยจุคือซอยเบาๆ
อันนี้ลอกคอนเทนต์พีทไหมเนี่ย พี่ลอกมาไหม
ไม่โลกนะครับแค่เอามาทั้งหมดเลย
อ๋อ
นะครับก็อยากลองดูครับผมอยากลองดูซอยจุนะครับ
อ๋อครับ
นะครับอันนี้ก็อุปกรณ์ก็มีไม่มากนะครับก็มี ข้าวคั่วครับด้านแรก
มีข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
เอามาทำไมครับ
เอามาใส่นี่เดีย
อ๋อ
แล้วก็มีพริกป่นพริกผง
พริกป่น
พริกผงพริกป่นบานเองแล้วก็มี
ครับ
อันนี้ดีครับดี
อันนี้ดี
ครับดี
ถ้าไม่ดีกินแล้วดีไหมเนี่ย
<laughs>
ต้องชิมก่อนนะแกต้องชิมก่อนนะเข้าใจไหม
ต้องให้คนเร็วๆชัวร์ๆกิน
ไม่แกต้องชิมโชว์เขาก่อน
เดี๋ยวกันเอาไว้ก่อน ทุกคนนะเอาให้ทุกคนนะ
<laughs> no
คนละนิด อันนี้เพลีย
อันนี้ไม่เคย
อันนี้เพียต้มซุปครับผมอันนี้ซุกแล้วครับผม
ก็คือขี้งัว
ขี้งัว
ขี้งัว
ขี้อ่อน
ขี้อ่อนของงัว
เพียนี่มันจะอยู่ส่วนใส่อ่อนๆของร่างกายงัว
ส่วน อ๋อก่อนมาถึงรูตูด
ที่ ก่อนที่อยู่กับเพาะขี้
ก็ขี่นั่นแหละ
ก็ขี่นี่แหละ ก็ขี่นี่แหละ เนาะก็ขี่นี่แหละ อันนี้ผงนัวครับผม
ครับ
อันนี้น้ำปลานะครับอันนี้น้ำปลาร้าครับ
ครับ อันนี้สปอนเซอร์
แซ่บไหม
อันนี้สปอนเซอร์ไหม
ไม่สปอนเซอร์ครับ
อ๋อปิดไว้ครับรอครับ
เซนเซอร์ครับ แซ่บไหม
จัก
ชื่อมันน่าจะแซ่บไหมชื่อมอน
อ๋อ ของพี่ไม้
พี่ไม่พิรมพรนะครับเป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
ของพี่ไม้พี่ลมพร ไปได้หมด
จักมึงจิโกยหาอะไรอยู่ นะครับอันดับแรก
เอา
เดี๋ยวเรามาดูเนื้อก่อนเรามาดูเนื้อก่อน
พี่ต้องทำอะไรก่อนเนี่ย เนื้อกันสดไหมเนี่ย
เนื้ออะไร
สดครับ
เนื้องัว
เนื้องัวครับเนื้องัว
งัวหรือวัว
เนื้องัวครับ อันนี้ก็จะ เป็นสันนะครับเนื้อสัน อันนี้ตับนะครับนี่ตับอันนี้ก็จะเป็น30 กีบ
ครับ
นะครับ30 กีบ
อันนี้ร้านไหนนะพี่
อันนี้ผมได้เนื้อมาจากร้านเป้ยๆครับผม
ร้านเป้ยๆอยู่ไหนครับ
อยู่ตรง ติดก็ใกล้ๆครับปตท.ภูทรนะครับด่านขุนทดนะครับ
อ๋อเนื้อสด
ครับเนื้อสดน้องเขาก็ใจดีครับ
ใจดีฮะ
ใจดีแถมให้
ครับ
แล้วก็ราคาก็ลดมาให้ครับ
จากเท่าไหร่นะพี่
จากโลละ1,000
เหลือเท่าไหร่
โลละ990
โอ้ลดให้10 บาท ขอบคุณร้านเป้ยๆนะ
โลละ200กว่าบาทครับ280 บาทครับอันนี้ก็เอามาโลครึ่งน้องเขาก็คิดราคาพิเศษให้หน่อยนึงครับ
ครับ ครับพิเศษฮะขอบคุณมากครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับเดี๋ยวจะมีรูปร้านอยู่
ใช่
ตัวนี้ครับ
แปะไว้แปะไว้
อยู่ข้างปตท.โพทองนะขอโทษนะครับร้านเปื่อยๆนะครับเป็นเนื้อสดนะครับผม
แต่ไม่เป็นครับ
ชิมดีก่อนครับพี่ชิมดีก่อนมันขมจริงไหม
อ๋อได้
พี่ชิมนะ
ต้องทุกคนเลย
ไม่
ขออนุญาตนะครับ
หนูไม่เคย พี่ต้อมผมไม่เคยแกชิมคนเดียวเลย
ขออนุญาตนั่งสูงก่อน
อันนี้ยังครั้งแรกผมเลยเนี่ยซอยจุเนี่ย
เดี๋ยวขออนุญาตนั่งสูงก่อนเลย เคยกินไหม
ไม่เคยกินซอยจุเคยกินแต่เนื้อสด
เนื้ออะไรเหรอเนื้อ
เนื้องัวเนี่ยแต่ไม่เคยกินตับไง
นะ
ครับ
มันก็
แล้วก็ไม่เคยกินอันนี้สดๆด้วยเนี่ยรู้
เดี๋ยวจะให้ชิมดู
เปยช้อนใหญ่แท้
เนื้อไปปลาย
เอาข้าวเหนียวจิ้มได้ไหม
หมีครับข้าวเหนียวซื้อมาครับ
แกเลยแกเลย
สีพันเยซื้อมาให้อยู่
เอาผมจะจิ้มให้แกนะ
สดๆไหมเนี่ย
เนี่ย
เอานิดนึงก่อนนี่ เอานู้นก่อนนะ
โอ้เดี๋ยวทำก่อนกัน
แกก่อนมาไหนแกเจ้าของรายการไง
เอา ได้
เดี๋ยวช้อนคนละช้อนเดี๋ยวเขาจะด่ามาอีกแหละ
เอาช้อนมาไม่ได้ครับ
มีช้อนนี้ไหม
นะครับ ดีสดๆนะครับ
เฮีย
เอากูมาทำอะไรเนี่ย
เฮีย โอ้
ผมว่าทำน้ำจิ้มเลยครับ
น้ำด้วย
กลัว
ว้า
เอ เอาโอเครู้ว่าขมแล้ว
สัญญานะ สัญญากันแล้วคุยกันแล้วเฮ้ย
รู้ว่าขมแล้วครับพี่ เอาใส่เลย
เฮ้ย
เอารู้ว่าขมแล้วเด้อ
เดี๋ยว
นิดเดียวนิดเดียว โอ้
เอาน้ำเดี๋ยวน้ำทิ้งด้วย
มือสั่นเลย ไม่ได้ไม่ได้
ผมยังไม่ได้ชิมเลยแต่ผมไม่ชิมผมไม่ชิมได้ไหม
นี่ อันนี้ของแท้ไหมนี่ของแท้ไหม
ของแท้ครับ
ครั้งแรกผมเลยนะนี่
อ่ะจานวุฒิเดี๋ยวทีละคน นะครับ
อย่าทาน <laughs> อย่าทานน้ำเขียว โอ้ย เอา
ไม่ไหว
เอาเยอะมันไม่ขนาดนั้นดอก
คืนได้ไหม
ไปขนาดที่อะไรพี่ต้อม
<laughs> เอาลองดู
เอาหน้ามาก่อน
กันใจกันใจพี่วุฒิแกกันใจ
เอาน้ำมาเอาน้ำมา เอาน้ำมา
กันใจ อย่าสูดดมเด็ดขาด
อย่าเททิ้งนะ
กันใจเอา
อย่าเททิ้งนะ
โอ้เชี่ย
กินน้ำอย่างเดียวเลย
อื้อหือ
แม่งอย่างขาว
นะครับอันนี้ผมที่ทำน้ำจิ้มนะครับผมจะคอยทำน้ำจิ้ม
โอ้ เอาพี่ต้อมไม่กินเพี้ย
เออพอพอพอมึงจะได้กินด้วย
ไม่
เอาไหมล่ะ
โน
นะครับต่อไปผมจะทำน้ำจิ้มนะครับ
เหี้ยครั้งแรกเลยเนี่ย
ครั้งแรกคือกัน
เพียงูไอ้ดีงัวเนี่ย
ก็ ถามว่าผมลอกจากพี่ปงลาไหมครับ
ลองไหมครับ
ก็ไม่ได้ลอกนะครับผม
ยืมไม้เฉย
แต่ผมดูเขาประจำผมก็เลยอยากทำตามครับผมบอกตรงๆเลยจะพูดแบบลูกผู้ชายทำตามครับ
อ๋อ ทำตามไม่เฉย
ยังกินดีเนี่ยโอ้ผมรู้แหละ สิ่งที่พี่ทำเนี่ยรู้แหละเป็นยังไง กูยังขมคออยู่ คอเลย
พริกต้องชิมก่อนไหม
โอ้ยาเลยครับ
เนี่ย
อะไรพอทำก็ทำไป
ก็ตอนที่พี่ซื้อพริกพี่ถามมันพริกเพชรไม่ไหนวะเกก็ลองกินด้วยเหรอวะ
เดี๋ยวไปถามว่ากวนตีนพูดเนอะ
ก็ถามว่าพริกเพชรไหมวะเกก็ลองชิมด้วยเหรอวะ นะครับอันนี้ใส่พริกผลก็พริกป่นนะครับ
อันนี้เป็นสูตรของพี่หรือว่าเป็นสูตรของใครครับ
มั่วๆเลยเหรอครับ
อ๋อ อร่อยไหมพี่
ต้องลองดู
น้ำจิ้ม เนี่ยน้ำจิ้มซอยจุเนี่ยมันต้องขมเท่านั้นเลย
มันต้องขมๆต้องหน่อยไหนมีดเลยฮะ ขวามีดขวามีดนะครับ
อ๋ออันนี้พี่จะทำเป็นสูตรเปรี้ยวเนี่ยพี่ทำเป็นสองสูตรใช่ไหม
ใช่ถึงเอามาสองถ้วยไง
สองสูตร
อันนี้เอาเปรี้ยวๆก่อนก็มีขมบ้างนิดๆปลาเล่มปลาเล่มผงนัว ขาดไม่ได้นะครับผงนัวครับ
ผงนัว
อะไรผงนัวครับพี่โอ
อืม้
โอ้
นัวจริงๆ
คน
คน
<laughs> คุณนัว
นัว นะครับ
เยอะไหมครับ
ก็พอประมาณครับ
อ๋อ
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับ อันนี้ก็
เอาลุยต่อไปก็อะไรครับ
เป็นน้ำปลาครับ
อันนี้เราจะทำสูตรเปรี้ยวก่อน
สูตรเปรี้ยว
สูตรใส่มะนาวก่อนนะครับคือเราจะทำสองสูตร อ้าว
น้ำปลาไม่ได้ตัด
จบแล้วอย่างนี้จบแล้ว
โอ้เพิ่งซื้อ
อ๋อ
โฆษณาไม่ได้เข้านะเนี่ยสปอนเซอร์ไม่มีนี่
จะเข้าก็ได้นะครับเนี่ย
จะเข้าก็ได้นะครับโทรมาครับ
ลงทุนมาคลิปแล้วเป็นหมื่นแล้วเนี่ย
ครับผม
ไม่ได้คืนเลยเนี่ย
<laughs>
โอ้ขมไม่หายเลย
อันนี้ ใส่น้ำปลาพอสมควรครับ
เขาต้มไหมดีเขาได้ต้มไหม
ดีไม่ต้มแล้วข้าวต้มนี่จะเป็น
อ๋อ
เพี้ยเนี่ยข้าวต้มซุก
อ๋อ
เราจะทานดิบๆก็ได้แต่ว่าเราไม่ค่อยค่อยนิยมกัน
ครับ
นะครับ
อย่าเลยเองไม่ใช่สายแบบเถื่อนๆไม่ใช่สายโหดไม่ใช่สายโหด
ใช่ ใช่
บางคนโหดนี่เขากินขาขี่เลยนะ ขาโค้งอ่ะ
จะว่างั้นไปเลย อันนี้สูตรเขาเรียกว่าสูตรภาคกลางน้ำจิ้ม
ทำไมต้องเป็นภาคกลางอ่ะ
คือไม่ใส่ดีไม่ใส่เพียง
อ๋อถ้าใส่ดีใส่เพี้ยสูตรขมนี่เป็นสูตรของอีสานใช่ไหมครับ
อีสานครับอีสานดั้งเดิมเลย
อ๋อ อ๋อ
ก็ถ้าอยากรู้ก็ไปเข้าไปดูของพี่อีทนะครับพี่อีทล้างนะครับ
<laughs> คือไม่ได้ก๊อป
ไม่ได้ก็
แต่ว่าลอกเลียนแบบเฉยๆ
เรียนแบบเฉยๆ
เลียนแบบเฉยๆ
ใส่ผักใส่นิดนึงครับ ใส่ผักใส่นิดนึงครับ
อันนี้พักนี่ต้องซื้อไหมครับ
ซื้อครับ
ก็ต้องลงทุนทุกอย่างอะครับ
ต้องลงทุนครับ นะครับ คล่องเลย
กล้องเนี่ย อย่างเงี้ยไหม
ครับใส่นิดนึงใส่ผักนิดนึง
<laughs> ไป ของใครวะของแกเนี่ยพี่วุฒิ ทำอะไร
อันนี้เป็นเจียวนะครับเป็นน้ำพริกน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มธรรมดาอันนี้ไม่ใส่เพียไม่ใส่อะไรนะครับอีกถ้วยหนึ่งครับผม
พี่มันไม่ต้องใส่น้ำตาลใช่ไหม
ไม่ต้องใส่ครับ เพราะว่าเนื้อตับมันจะหวานของมันอยู่แล้ว
ผมขอชิมหน่อยอ๋อตับมันจะหวานของมันอยู่แล้ว
ครับ
หวานเท่าอ้อยไหมพี่
กับน้องน้องหวานน้องๆอ้อยอะไรว่า
ตอนนี้ก็มีผงนัวฮะ
ครับต่อไปก็
อ๋อคือน้ำสูตรนี่จะไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยใช่ไหมครับ
ไม่ใส่ใส่น้ำปลานิดนึง
อันนี้ของดี
ผมนิดนึง เดี๋ยวอาจารย์พูดกินไม่ได้ เพียครับเพียต้ม เพียต้ม
อันนี้เพียต้ม
ครับเพียต้ม
พี่ต้อมลองชิมดูไหม
ก็เดี๋ยวจัดให้ดูครับ
พี่ต้อมชิมคนเดียวนะ
เรามารวม
ไม่ได้ไม่งั้นงานใส่เลยงานใส่เลยงานใส่เลยผมเคสได้ดีแล้วครับ
นั่นใส่เลยครับ
เอาพี่นักเลงพอ
ใส่เลย
ใส่เลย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 
นักเลงพอ
ใส่เลย
นักเลงพอจริงๆ แต่พี่ว่ามันอาจจะดีกว่าดีนะ คือที่แกเอา ลองดู
ขอผ่านผมขอผ่าน
พี่ใส่เลยไม่ได้เนี่ยพี่ใส่เลยก็ได้นะ เดี๋ยวลองใส่เลย
นะครับอันนี้เป็นเพียนะครับ
เดี๋ยว รอกินหลายๆทีก่อน
นะครับเพีย น้ำมัดหน่อย
โอเคครับ
นะช่วยกันหน่อยสักกันมาให้กิน
ครับครับครับ
เดี๋ยวลองชิมก่อนเด้อ อันนี้นะครับปลาร้านิดนึง แซ่บไหม แซ่บไหม
จัก จัก
แซ่บไหม สูตรก็นี่ก็สูตรมาจากพีอีทปงล้างนั่นแหละครับ
เนี่ยนะ
ครับใส่ปลาร้านิดนึง
อ๋อใส่ปลาร้าด้วยแต่คนละยี่ห้อใช่ไหมครับ
แต่ก็ยี่ห้อของพี่ก็จะเป็น ปลาร้าของพี่อีทเนาะ นี่เป็นข้าวคั่วนะครับ ถ้าว่านี่ แต่ว่านี่เป็น สูตรผมก็จะใส่ข้าวคั่วนิดนึงนะครับ ข้าวคั่ว
สุดอ๋อนี่
เสียงอาจารย์พูดคือน้ำลายเอื้อกๆเลย
ท้องร้องจอกจอก
อันนี้ต้องใส่ไหมครับ
ไม่ต้องใส่นะครับ
อ๋อ
อันนี้สูตรไทยอันนี้สูตรอีสานบ้านเรา
สูตรไทย นี่สูตรอีสาน
ครับสูตรอีสานบ้านเราผักชีนิดนึงนะครับผม
นะครับ อ๋อใส่ผักชีด้วย
ใส่ยีนายีหละยีนางเขาเรียกว่าอะไรนี่
เปยไม่รู้แล้ว
ยี่หร่ายี่หร่า
อันนี้เรียกอีหละ
ครับผมสามารถเรากินสดๆได้เนี่ย
ถ้าน้องลาล่ะ
น้องลาก็ต้อง น้ำละลายเนี่ย
<laughs> เนี่ย
พอพูดเรื่องถึงเรื่องน้ำลายนึกถึงจานนัดเนาะ
ถ้านัดได้ไม่มาเลยบอกติดงานทำงานลงแป้งเลย
น้องแป้งอ่ะนะ
ครับมาเขาที่แล้วเคสไง
เมา
เมา
เมาเนี่ย
เมาร้องไห้
ร้องไห้ร้องห่มร้องไห้อยู่ป่ะ
นะครับ
ฝากถึงป่าหน้ารถแห่นะครับ
นะครับเอาโอเคครับ มาดูครับสูตรน้ำจิ้มสองสูตร มาดูใกล้ๆครับกล้องครับ
แมง
นะครับ อ่ะตอนนี้จะเป็นการซอย แต่พี่จะซอยให้ก่อน พี่ซอยให้
ต้องชิมอะไรก่อน
ต้องชิมอะไรก่อนไหม
แนะนำไหนที่อร่อยสุด
เอาเป็นเนื้อสันก่อน เนื้อสัน
เนื้อสันเลยเอาแบบเบาๆก่อนเนาะ
ครับผม เบาๆ
เนื้อสัน
นะครับ
นี่มีด เอามีดนี่ <laughs> มีดซอย <laughs> มีดซอยเนี่ย
นะครับอันนี้ก็ เป็นเนื้องัวนะครับเนื้องัวสด
ดูดปัดแมงมัน
เนื้องัวสดนะครับ
มีพยาธิไหมครับ
พยาธิไม่มีครับผมได้กินหมดแล้วครับพยาธิ
อ๋อ อันนี้เนื้องัวจะไม่ค่อยมีพยาธินะครับ
ครับ เนื้องัวจะไม่ค่อยมีพยาธิเหมือนเนื้อหมู
เนื้อหมูนี่จะห้ามกินสดเลยนะครับเพราะว่า มันจะอร่อยครับ
เป็นโรคหมูดับ
<laughs> มันจะอร่อย
นะครับ ซอยสวยๆตรงไหนครับผม อ่ะ
โอ้
อาจารย์พูดก่อน
ขนาดนี้เลยใช่ไหมเนี่ย
ครับผมเอาสองน้ำจิ้มเอาอาจารย์พูดก่อน
น้ำจิ้มไหนดีก่อน
เอาของ
ผมว่าผมขอแบ่งได้ไหม
มันต้องงี้เด้
เอางี้เลยใช่ไหม
งี้เด้
ต้องบู้เลยครับ
ต้องแม่ระดับ
อ่ะ
เนี่ย
อาจารย์พูดแล้ว
อันนี้ของพี่ต้อมแล้วนี่
เอาผ่ากลางก่อน
อ๋ออันนี้น้ำจิ้มภาคกลางสูตรภาคกลาง
เอาภาคกลางก่อนจิ้มภาคกลางสูตรภาคกลาง
เกี่ยวกับทำสักเพชรเลยเนาะ
โอ้ แหละ
ตามได้พักไหนโอ้
ทำให้พัก
เอาพักมา
โอ้
เอาพักมาไม่ทำไม่เอาออกมานะครับอันนี้เป็นพักออร์แกไนนะครับผม
อะไรครับเนี่ย เอาแกนไหน
อันนี้เล่นมุกใช่ไหมครับ
เป็นมุกครับ อันนี้เป็นพักออร์แกนิกครับ
เอากูมา
จากร้านออพนิชครับออพนิช
เอากูมาทำเหี้ยเลย
นะครับ อ่ะ เอาพัก
อ่ะ
ต่อไปอาจารย์ตะวัน
ครับอันนี้ผมไม่เคยกินว่ะพี่ต้อมมันคือพักแบบว่าพักอะไร
พักออร์แกนิกพักที่เขาปลูกปลอดสารพิษ
อ๋อ
ปลอดแมลงที่ว่าเขาเอา
มีกลิ่นด้วย
ครับ อ่ะนี่ลองน้ำจิ้มสูตรไทยก่อน
โอเค นี่นะฮะ อันนี้สูตรไทยใช่ไหมครับ
สูตรไทยครับสูตรไทยน้ำจิ้มธรรมดา เอามือลองด้วย
เอามาลองด้วยใช่ไหม
ครับผม
เดี๋ยวย้อย
จะย้อยใส่กระโปรงอะ
อย่าย้อย
เดี๋ยวย้อยเดี๋ยวย้อยเดี๋ยวย้อย
อย่าย้อยใส่กระปุก
ย้อยใส่กระโปกนะฮะ
เหนียวไหม พอดีใช่ไหมกึบ
ไปชิมบะเดี๋ยวมา
เนื้อร้านข้อดีนี่ไปดูสังเกตละ
หวานหวานเนื้อนิดหนึ่
อ่ะตอนนี้
ง
อาจารย์ลองสูตรอันเนี้ย
เออ
เพี้ย
อร่อยเลย
เพี้ยดี
สูตรเพี้ยนี่
ได้เลยอันนี้ได้เลย
สูตรอีสานบ้านเรา
อ่ะผมก็ก่อน
แมง
มาในจานตะวันพัก
ครับพี่
เนี่ย
ตบไปพักถึงจะอร่อย แต่ซอยให้จานตะวันนี่ก่อน
ขมดี
ผมดี
ขมดี ขมดี
<laughs>
นะฮะขมดี
นะครับ
นะฮะโอเค
ผมจะไปเป็นอาจารย์ตะวันนะครับ
พี่ต้อม ขอบคุณครับพี่อันนี้ของผมใช่ไหม
นี่ถ้วยนี้ ลองน้ำจิ้มสูตรนี้
อันนี้ขมสุดขม
อร่อยคนละแบบ
คนละแบบใช่ไหม
มาแบบ
เป็นจังไหนนอกบัดเนี่ย
ก็
เต็มเนื้อเลย
สูตรนี้ ทำมั่วๆครับ เดี๋ยวผมจะลองบ้างนะครับ
อืม
นี่เป็นน้ำจิ้มไทย
กินไปแล้วเหมือนมันจะหวานๆไปหน่อย
ถ้าพอพีชจะชอบกินเนาะพีชข้างหลัง นะครับ
อร่อยอร่อย
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวมา
นี่
ข้าวเหนียวมาอาจารย์บุญด้วย
มีกี่ถุงอะ
มีหลาย
โอเค
ยุดเวียนแมงวันอะ
สุดยอดเลย
อันดับต่อไปเป็นอะไรครับ
เดี๋ยวลองตัวนี้ก่อน
โอ้ยัง <laughs> ไม่กินไม่หมด ผมรีบครับผมหิว
เดี๋ยวไม่ได้กินนะเขา
ไอ้นายไม่ได้กินข้าวมานะ จะพอทำไมตอนซอยนี่คือน้ำลายเอือกเอือกเนี่ย นะครับ
อร่อยเนื้องัว
ผมอ้ำลำเลย
ขมอำลำเลยพี่จะใส่อะไรเพิ่มสักหน่อยไหม <laughs> ขมจริงๆขมดีมาก
เดี๋ยวใส่เพี้ย
เพิ่มไหม
เพิ่มปลาร้าลงไป
แต่มันอร่อยนะแต่ว่ามันขม
มันขม
อร่อยอร่อยอร่อยจริง
มันขมมันขม
มันต้องขมอยู่แล้ว
มันโดดขมนิดเนาะ
ใส่น้ำปลาไหมล่ะ
ไม่ต้องดักมันเค็มอันนี้มันเค็มไม่ต้อง
น้ำเปล่าไหมล่ะ
ดักลองนึกก่อน
แล้วเลือดนี่เรามาทำไม
ต่อไป จะเป็นตับ
ตับแล้วใช่ไหมอันนี้ ตับนี่ไม่เคยกินเลยเนี่ย
อันนี้จะเป็นตับ
ตับดิบๆเนี่ย แกเคยไหม
บ่
แต่พี่แต่ที่
ใส่จุกกับครั้งแรกเลยเพิ่งเคยกินเนี่ย
เออ
ใช่ไหม
เคยกินแค่เนื้อสดไง
เคยกินแต่ก้อยขม
เออ
ไปขม นี่ครับ จะเป็น ที่ว่า
ตับสดนี่พี่ต้อมดูเป็นไหม
ดูเป็นครับผม
เขาดูไง
เนื้อสดมันเนื้อมันจะออกดิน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 อย่างนี้
อ๋อถ้ามันสดน่ะเนี่ย
มันจะไม่ซุก
ครับมันจะดินดินมันจะไม่ซุก
อ๋อ
แค่นั้น
แค่นั้นแหละอะไรมากมายเนาะ
จักถามอะไร
เอาเพื่อเป็นความรู้ให้ พี่น้องประชาชนเนี่ย
บางที ก็ไม่รู้ดอกบางทีก็เดาสวดไปงั้นแหละ
อ๋อ แล้วก็เดาๆไป
ครับบางทีก็ดูว่าก็ถามร้านเขาแหละว่าสดไหมเขาก็ว่าสดแหละมีแห้งนะว่ะ
อ๋อ อ๋อ
เสียงมันกรอบเลยเนาะกึดกึด
นั่นเนี่ย
กรอบกรอบกรอบเสียง
กึดเลยเนาะ
นะครับ
กึดกึดกึดไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
นะครับ อ่ะลองตับหวานก่อนอาจารย์วุฒิ
อ่ะ เอาเลยใช่ไหม
เอาเลย
ตับหวานเดี๋ยว
เอายัง
เขา
ลอง
เอาสูตรนี้ก่อน
อันไหนก่อน
slow slow
ว่ามันขม
slow slow slow
ยังขมอ้ำลำอยู่ไหม
slow สุดขมใช่ไหม
ไหนข้าวเหนียวด้วย
นี่ข้าวเหนียว
นี่สามข้าวเหนียวนะฮะ
ตอนนั้นข้าวเหนียวพัก
เป็นไงเป็นไงครั้งแรกของแกเป็นไง
ฮะ
ครั้งแรกมันเป็นไง
ก็รักครับเอาเกี่ยว
ละอ๋อ
คนละเรื่องใช่ไหม
อะไรก็จะรักเขาไปทั่วเลยเรา
อร่อยฮะอร่อย
เป็นไงรสชาติอ่ะ
อันนี้อร่อยดี
เป็นคนใจง่าย
มันอร่อยถึงแบบว่ารสชาติมันเป็นไงมันหวานมันอะไรไหม
มันก็หวานหวานขมขม เหมือนความรักของคนเราเนี่ยแหละ หยิบหวานบ้างขมบ้างเดี๋ยวเอาอันหนึ่งฮะ
<laughs> เอากูมาทำเหี้ยอะไร
แต่พูดอย่างนี้เลยถ้าผัวสาวติด เนาะ
อย่างนี้นะอันนี้สูตรอะไรครับน้ำจิ้ม
มันสุด
สูตรไทย
ภาคกลางสุดไทย
อ๋อนี่สูตรไทย
คือแค่ใส่พริกใส่มะนาวใส่หมูชูรสธรรมดาน้ำปลา
จี๊ดจ๊าดครับ
แบบไหนแบบไหนโอเค
ผมชอบแบบนี้
แบบอีสานบ้านเราเนาะ
อ๋อแบบขม
อาจารย์ตะวันนะ
อ๋อแบบขมโอเคครับพี่ อันนี้จะเป็นครั้งแรกในชีวิตผมนะที่กินตับสดแบบว่า ซอยจุแบบอย่างเงี้ย อันนี้สูตรไทยใช่ไหมครับ
นี่สุดไทย
อ๋อ
สุดไทย
ข้าวเหนียวตามเลยใช่ไหม
แล้วแต่
แล้วแต่
ก็ไม่เคยกินจริงๆจะชุบงี้เลยได้ไหม
แล้วแต่ถ้าว่า ได้
อ๋อ
อันนี้
โอ้มือสั่นอะคิดดูเถอะ
โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
เขาเรียกว่าอะไรที่ ของญี่ปุ่นอ่ะเขาเรียกว่าอะไร ซูชิ
ซูชิ
ซูชิตับหวาน
ซูชิตับหวาน
จัดไป
โอเคขอจิ้มหน่อยมือสั่นเลยเนี่ยไม่กล้าเลย
ขอแบบ slow slow หน่อยเดี๋ยวเข้าปากอ่ะ
slow slow slow
ก็เดี๋ยวที่โทรตายไม่เลยกินแล้วพี่มีไหมเหรอ
นี่นะฮะครั้งแรกนะครับ
กินแบบอร่อยอร่อยเด้อ
พักเลยพักเลย
ไม่เลวร้ายไม่เลวร้าย
อร่อย
อร่อยนะ
นึกว่าจะได้ขาววันนี้เนี่ย
พอเดียวหมดเลย นะครับเดี๋ยวผมจะลองกินดู
ไม่เลวร้ายอร่อยเลย
ผมเมื่อก่อนเคยกินตั้งแต่สมัยยังเป็นวัยรุ่นยังเป็นบ่าว
อร่อย
ไม่ได้กินนานเลย
ซอยจุเนี่ยนะครับ
ใช่
ไม่เลวร้าย ใช้ได้ไหม สุดยอดเลยเนาะ นี่เราก็มาอยู่กันที่ไหนนะพี่ตอบ
นี่เรามาอยู่อ่างห้วยทราย
อ่างห้วยทรายนะครับ
อำเภอบำเหน็จนรงค์
นี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะฮะตรงนู้นก็เป็น
EP แรก EP แรกเราอยู่ตรงนู้นใช่ไหม
ใช่ใช่ตรงนู้น
ที่เรามานั่งย่างหมูกันกินอยู่นู่นเนาะ
อันนี้ก็เป็นครับตรงนี้ก็เป็น สถานที่แบบว่าเอารถมาจอดล้างรถได้นะฮะ
นี่30 กีบ
ที่ผมเห็นในคลิปที่เขาเอาพันตับอ่ะ
ใช่นี่เดี๋ยว
อันนี้ใช่ไหม
แต่อยากพี่อีทเลยแหละ
พี่อีทเลยเนี่ย
30 กีบกับผ่าคิริวนี่อันเดียวกันไหม
ผมงงอ่ะ
อันเดียวกัน
มุมคณาอะไรหรอเขาเรียกคณา
กันเทนะ
คันเทนาอัน
ไม่มีพี่ไปถามแล้วเมื่อเช้านี้
อ๋อมันคนละอย่างอันนี้ใช่ไหม
คนละอย่างคนละอย่าง อันนี้30 กีบหรือ
อะไรไม่เคยกินก็ได้กินเนาะ
ครับลองดูทำมาให้อาจารย์บุตรเด้อ
ผมปั้นข้าวเหนียวรอแล้วเนี่ย
30 กีบพันเขาเรียกว่า30 กีบพันตับนะครับ ผ้าขี้ริ้วพันตับ
เห็นไหมเนี่ย
ครับ
อันนี้เลยสูตรอีสานบ้านเราเลย
อันนี้นี่ของแซ่บ
นี่จานวัวชอบแบบนี้
แกเคยกินอะไรเนี่ย
อะไรอะ
30 กีบพันตับเนี่ย
ก็เพิ่งกินแต่ครั้งแรกแหละ
ว้าว
โอ้เปิดซิงเลย
เปิดซิงเลยอะครับ
อืม
พัก
อืม
เปิดซิงเลยอะครับ
เป็นไง เคี้ยวยากไหมเหนียวไหม
มันเป็นไง
ก็นิดนึง
นิดนึง
texture เป็นไง
เป็นเนื้อกรอบมากครับ
เนื้อไหน
เนื้อตับ
อ๋อตับ
อันนี้ให้อาจารย์ตะวันนะครับอาจารย์ตะวันอันเดียบนี่เนาะ
<laughs> ได้ไหม
ได้ไหม
พี่ว่าจะได้ไหม
เอาไหมล่ะใจไหม นายใจหรือเปล่า
<laughs> ก็ซอยให้มันพอพันๆได้สักหน่อยก็ได้
นี่อันสองอันนี้สองดีกว่า
<laughs> อย่างโหด
นะครับ30 กีบพันตับครับผม อันนี้ให้ อาจารย์ตะวันนะครับ อาจารย์ตะวันชีเย็ด
<laughs> ขยันเซ็นเซอร์เนาะ
ไม่ต้องซีนไม่ต้องเซ่อเลย
บ้าดิ ดูไม่ดีหมด นี่นะฮะคำใหญ่เลย โอ้ อะไรไม่เคยกินกันได้กินเนาะ
ตุ้ยเข้าไปใช่ไหม
ไอ้นายทำไมสั่นเลยล่ะ
สั่นนะดิ ของไม่เคยกินเนาะ
ใส่ช้อนก็ได้
ครับขอแบบว่านักๆเลยน้ำจิ้มเนี่ย
มาดูครับมาดูศิลปินดัง
กวด
TikTok นะครับ สเต็กแดกตับ
นี่นะฮะ สั่นเลยฮะ
30 กีบพันตับครับผม แต่งเคี้ยวดู เดี๋ยวนะพี่ลองดูมา ทำไมของพี่มันใหญ่ใช่หรอ
กรอบที่หาย
กรอบนะ
ผมพ่อกินกันได้
จัดสองเลย
อร่อยอร่อย
อีพีหน้ากันน่าจะเดี๋ยวเราไปกินซอยจุดจะไหนดีกว่า
โอ้เปลี่ยนใช่ซอยจุ
อ่างซับปะดูไหม
ได้ครับ
นะครับ ว้ายอีพ่ออีเมียคือโทษอีพ่ออีเวเด้วะ
อืม ยุบ
อืม
เสียง
อืม
ฟังเสียง
ASMR
อันอือนี่ไม่ใช่อะไรนะกลืนไม่ลง
กลืนไม่ลงเหนียวไอ้เหี้ยโคตรเหนียว
คำใหญ่
มัน รู้สึกไงครับ
ยังพูดไม่ได้
อธิบาย โอ้ น่าจะอร่อย
ตามภาษาคนแถวบ้านเองก็เงียบ
เขาเรียกว่าไง
เตะเขากู
เกือบติดคอ
เกิดติดคอใช่ไหม
เคี้ยวนิดหน่อยเตะเขากูเลย ตามด้วย พริกนะครับไอ
อันนี้เขาเรียกว่าพักอะไรนะพี่ต้อม
ออร์แกนิก
ไม่ใช่พักเป็นชื่อมันอะ อินโอ๊ก
กินโอ๊ก
เลสโอ๊ก
เล็ดโอ๊ก
มันเป็นพักอเมริกาเนี่ย ฮะ
ฮะ
มันเป็นผักอเมริกาเนี่ย คือไม่เห็นเคยรู้จักไง
มันอยู่ในตระกูลสลัด
เขาไปทำสลัด แต่น้ำสลัดน่ะ
สลัดเนี่ย
สลัดมันแห้งแล้วก็โดนทิ้งไป
สลัดเนี่ย
ดูครับ หมาจะกัดกันวันนี้เลยเนี่ย
หยอกเขาใหญ่เขาหยอกดัน
มา อีกครั้งหนึ่งคนละรอบ
อันนี้อะไรเนี่ย
เหมือนกันครับ
แต่ว่ามันจะใหญ่นะ
ครับเอาตอนนี้ดีกว่ามา
ว้าว
โอ้นี่ไม่ใช่อันนี้อันนั้น
อันนี้อะไร
อันนั้นมาให้
อันนี้คืออะไรเนี่ย กินได้ไหมเนี่ยพี่โต
กระเพาะ
กินดิบได้เนี่ย
ใช่
เหนียวไหมนะ
เหนียวนิดนึงเหนียวนิดนึงต้องทำชิ้นนิดหน่อย อ่ะคนละชิ้นเลย
อ๋อนี่กินสดเลยใช่ไหม
ครับ
มาลองมาทุกอย่าง
อันไหนเปรี้ยว
อันนี้เปรี้ยว
อันนี้เดี๋ยวพี่พูดเอาก่อนรู้
อันนี้เปรี้ยว
อยากหยอก
นี่แหละคนจริงก็อย่างนี้เลยเนาะ ต้องคนจริงนี่อยากเป็นคนจริงไหม
ลอง
เหนียวอะ เหนียว
พี่บอกเมื่อกี้พี่กินคำเมื่อกี้พี่เก็บตายเลย ตาเหลือกเลย
อืม คุณ
ดีแล้วที่ทำต้นขนาดเนี้ย ถ้าใหญ่กว่านี้ติดคอแน่
พี่ขอ
ตาที่กี่เองเนาะ
และอร่อยดีครับ
พี่ทำไม่กิน นี่ก็
พี่วุฒิเอ้ยพี่ต้อมงานช่วงนี้เป็นไงบ้าง
งานก็ เจ้าภาพก็โทรมาครับแต่ว่า
อ๋องานเข้าหลายเลย
ก็ยังเล่นไม่ได้ครับเพราะว่าทางการก็ยังไม่อนุญาตนะครับ
อ๋อว่า นะฮะ
นี่
อันนี้ฝั่งไทยครับ
ฝั่งไทย
อันนี้ฝั่ง อีสาน
อันนี้หม่องไทยใช่ไหมครับ
นี่
<laughs>
ข้าวท่าเนาะอร่อยเนาะ อันนี้จานตะวัน
เริ่มจะติดใจแล้วเนี่ย
อืม
ใช่ไหม
อร่อยอร่อย
เนาะ
มันไม่โหดร้ายกว่าที่คิด
นะครับซอยจุมันไม่ได้เลวร้ายเลยนะครับ
มันไม่ได้เลวร้ายฮะ
ไม่ได้เลวร้ายที่ว่ามันจะคาวมันจะเหม็น
ขอบคุณครับ ไม่
ไม่ขนาดนั้นครับ
อันนี้ครั้งแรกเลยนี่
ครับอันนี้ผมก็ครั้งแรกที่ทำคลิปอันนี้นะครับ ครั้งแรกเลยที่ทำ อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไง
นี่นะฮะ
ก็เห็นได้พี่อีทวงล้างนะครับ แกทำแล้วก็ แกกิน แต่ก็อย่าลืม นะครับ กินยาถ่ายประหยัดบ้าง เหมือนที่ไหน
คือมันอร่อยเลย
EP นี้ก็ ถือว่าโอเคครับครั้งแรกในการซอยจุ
อร่อยครับ
นะครับยังไงก็
อร่อยจริง
ฝากด้วยนะครับผมฝากช่องของผมนะครับ ช่องรถแห่พิษณุสาวแอร์ไลน์นะครับนี่รายการระเวิ่กระวึนอินดี้ Channel นะครับ ของอาจารย์วุฒิแหละครับช่องอาจารย์วุฒิ
ของผมตอนนี้ก็ช่องมักม่วนนะครับมักม่วนสตูดิโอเหมือนเดิมแล้วก็ช่องดีเจวุฒิครับ
ครับผม ช่องดีเจวุฒิเหมือนเดิมนะครับเนาะเหมือน
ยังเหมือนเดิม
EP แรกนะครับ
ใช่ครับ
ของอาจารย์ตะวันนะครับ
ก็ตะวัน original เลยครับ
original นะครับ
ครับ
อันนี้พี่จีซอยไว้กิน
ม่วน ม่วนอย่างเดียว
สมมติว่าถ้าอยากกินแบบเนี้ยต้องงบประมาณเท่าไหร่พี่ถึงจะได้กิน
ไม่ใช่ของถูกนะเนี่ย
พี่ซื้อเนาะโลละ280โลละนะ
อืม
แต่นี่พี่ให้เขาจัดเป็นชุดไงเป็นชุดเกี่ยวกับจะมีตับมี30 กีบมีเนื้อ ตอนนี้พี่ที่ให้เขาเอามะพร้าวมันจะเป็นตรงมะพร้าวเขาเรียกว่าตรง
โอ้ของหายาก ใช่ไหม
ที่ว่าอร่อยอะที่ว่าพีทบอกอะ
มะพร้าวของหายากของหายาก
คืออะไรมะพร้าว
แต่ว่ามันจะเหนียวมันจะเป็นคล้ายๆติดมันเป็นกึ่น มันจะออกติดมันติดเนื้อแต่มันจะอร่อยพี่อยากได้อะไรพี่เขาไม่มีเขาหมด
อืม
แต่ว่านี่ก็พี่ซื้อมา400 กว่าบาท มันได้โลครึ่ง มันได้โลครึ่ง ก็ถือว่าได้เยอะนะได้เยอะอยู่
ของแพง
ได้เยอะอยู่ นะครับยังไงก็ฝากช่องของเราด้วยนะครับผมช่องของผมช่องของอาจารย์วุฒิและของอาจารย์ตะวันด้วยนะครับ
ครับนะ
นี่ก็ คลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับผม
ครับ
ก็คลิปเป็นคลิปซอยจุ้นะผม ก็เป็นน้ำจิ้มสูตรรสเด็ด ของผมเองครับต้องทำเองครั้งแรกนะครับระหว่างผม3คนครับอาจารย์วุฒิอาจารย์
ใช่ กินครั้งแรกเลย
ตะวันและก็ผมนะครับ
ครับ
คลิปแรกคลิป2ต้องมีแน่นอนครับซอยจุ
ซอยจุ
ติดใจครับ
แต่จะขึ้นอยู่ว่าจะมีใครมารับเชิญจะมีที่ไหนนะฮะ
ครับผม นะครับผม
ต้องรอติดตาม
จะบึ้มบึ้มไหมตัว
นะฮะบึ้มขนาดไหนนะฮะเพราะว่า ตะวันคิดคอนเทนต์นี่ต้องใหญ่อยู่แล้วฮะ
อะไรครับใหญ่ ใบบอกแล้วนะครับผมงั้นโอเคครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ